ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆ จะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้องกลุ่ม VIP ของอาจารย์ด้วยนะครับ เมื่อคืน VIP อาจารย์ให้โลมาครับ ชนะไป 5-0 ได้กินเต็มกันอีกแล้วนะครับ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP นะครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากได้ VIP บวกของอาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์กันไปที่ kendokoty789 ได้เลยครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับ หรือใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Ken Dokoty ได้เลยครับ หรือว่าใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับ หรือทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล และผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ลงไว้ให้ที่นี่ทุกๆวันครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ วันนี้ 1 คู่ แล้วก็ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก 1 คู่นะครับ วันนี้ก็ 2 คู่ 2 ตัวเช่นเคยนะครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ คู่ระหว่าง เรอัลเบติสนะครับ พบกับกรานาด้านะครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ เจ้าบ้านเบติสครับลงเตะมาแล้ว 34 นัด ชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 11 ได้ 43 เสีย 46 มี 51 คะแนน รั้งอันดับ 7 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนกรานาด้าลงเตะมาแล้ว 34 นัด ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 15 ได้ 43 เสีย 55 มี 45 คะแนน รั้งอันดับ 9 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเบติสนะครับ เสมอ 5 นัดรวดนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือน กรานาด้านะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 รวมทุกรายการครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ เราย้อนไปดูสัก 5 นัดครับ เป็นกรานาดาชนะเบติส 4-1 กรานาดาชนะเบติส 1-0 เบติสเสมอกรานาดา 2-2 เบติสชนะกรานาดา 3-2 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นกรานาดาชนะเบติส 2-0 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเจ้าบ้านเบติสครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ อาจารย์มองว่าฟอร์มดูทรงๆ ถือว่ายังไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าเกมในลีก 7 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่ เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ และเสมอไปถึง 6 เกมด้วยกัน ถือว่าเกมดูทรงๆอย่างเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้ ส่วนทีมเยือนกรานาดาครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่า ฟอร์มของพวกเขาก็ยังดูเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ เพราะ 6 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น เก็บชัยได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น และก็แพ้ไป 3 เกมด้วยกันอีกด้วยนะครับ วันนี้กรานาดาเองนะครับ ต้องบุกมาเยือนเบติสถึงถิ่น คู่นี้ถือว่าเป็นการตัดแต้มกันเอง ก็ว่าได้นะครับ เพื่อแย่งพื้นที่โควต้าบอลถ้วยยุโรปนะครับ อันดับในตารางก็อยู่ใกล้เคียงกันอีกด้วย จึงมองว่าน่าจะใส่กันสนุกแน่ๆครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เบติสนะครับ เป็นต่อครึ่งควบลูก-5 ครึ่งควบลูก-88 ต่อกับได้น้ำ94นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองกรานาดาไปดีกว่าครับ วันนี้ถ้าเทียบจากฟอร์มในภาพรวมนะครับ รวมถึงตัวผู้เล่นทั้งคู่ ชั่วโมงนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากนักเท่าไหร่นะครับ และวันนี้ต้องมาแย่งและตัดแต้มกันเองด้วยอีกด้วยนะครับ จึงมองว่ากรานาดาน่าจะสู้ได้แบบไม่เป็นรองมากนัก โอกาสที่จะเสมอและแบ่งแต้มกันไปวันนี้มีมากทีเดียวนะครับ เบติสเองนะครับก็เป็นทีมจอมเสมอซะด้วย อาจารย์จึงมองว่าวันนี้นะครับให้ลองไปดีกว่าครับ โอกาสเสมอเป็นไปได้สูงเลยครับ คู่นี้ สำหรับคู่ที่ 2 วันนี้ครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างฟูแล่มพบกับเบิร์นลี่ครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มครับ ลงเตะมาแล้ว 34 นัด ชนะ 5 เสมอ 12 แพ้ 17 ได้ 25 เสีย 45 มี 27 คะแนน รั้งอันดับ 18 ของตารางขณะนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนเบิร์นลี่ลงเตะมาแล้ว 34 นัด ชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 16 ได้ 31 เสีย 47 มี 36 คะแนน รั้งอันดับ 17 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ ของเจ้าบ้านฟูแล่มครับ เสมอ 1 แพ้ 4 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนเบิร์นลี่ ชนะ 1 แพ้ 4 ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ เราย้อนไปดูสัก 5 นัดครับ เป็นฟูแล่มแพ้เบอร์ลี่ 2-3 ฟูแล่มชนะเบอร์ลี่ 4-2 เบอร์ลี่ชนะฟูแล่ม 2-1 ฟูแล่มแพ้เบอร์ลี่ 0-3 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับ ก็เป็นเบอร์ลี่เสมอฟูแล่ม 1-1 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาดูจากกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะ 10 เกมหลังสุดในลีก พวกเขาเก็บชัยได้เพียง 2 เกมเท่านั้น และยังแพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกันอีกด้วยนะครับ ถือว่า ดูแย่เลยทีเดียวนะครับ ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ด้วยในขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนเบอร์ลี่ครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาก็ดูจากกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องพอๆกันเลยนะครับ เพราะ 10 เกมหลังสุดในลีก พวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น และแพ้ไปถึง 5 เกมอีกด้วยนะครับ ถือว่าแย่พอๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ดีกว่าฟูแล่มตรงที่ว่าอันดับติดกันก็จริงนะครับ แต่คะแนนดีกว่าฟูแล่มถึง 9 แต้มเลยทีเดียว จึงมองว่าพวกเขามีโอกาสรอดมากกว่าฟูแล่มเยอะเลยนะครับฤดูกาลนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ฟูแล่มนะครับ เป็นต่อปป-5ครับป-87ต่อกลับได้น้ำ87นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเจอกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อฟูแล่มไปดีกว่าครับ วันนี้ถึงมองดูว่าโอกาสที่พวกเขาจะอยู่รอดในฤดูกาลนี้จะเป็นไปได้น้อยมากที่ก็ตามทีนะครับ แต่แนวทางทิศทาง ของพวกเขาแอบมีหวังนิดๆเช่นกันนะครับ พวกเขาจึงต้องเล่นเต็มที่ทุกนัดเพื่อ 3 แต้มเต็มไว้ก่อน และค่อยไปลุ้นทีมอื่นเอาทีหลังนะครับ และวันนี้พวกเขาเจอกับทีมที่ไม่ได้เหนือกว่า และไม่ได้ดีกว่าพวกเขาเท่าไหร่ จึงเป็นโอกาสดีครับ ที่จะเรียกขวัญและกำลังใจกลับมาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อาจารย์จึงมองว่าวันนี้ ฟูแล่มน่าจะเบียดเก็บชัยได้แน่ครับ 1 เม็ดก็กินเต็มแล้วนะครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผล 2 คู่นะครับ วันนี้ที่อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ลองกรานาด้าและให้ต่อฟูแล่มไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับ วันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้า เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์และรับ VIP กันทุกๆวันเลยนะครับ ฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาครับ ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษ และโปรโมชั่นพิเศษ สิทธิพิเศษมากมายครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวัน ผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ